อ๋อ
น้อง
เขาใส่มาสาม
น้องมาเฮ็ดทุกแค่วันเสาร์อาทิตย์บ่ วันหยุดบ่ ประจำเลยบ่ บ่ได้เรียนหนังสือบ่ จักปี 16
นี่ เห็นแก้วบ่
แก้ว แก้ว
บ่ต้องยำ
โหดิ
นี่เสียบกัน
ไป ไป ไปเด้อ ใจหลายเด้อ น้อย น้อย ใจหลาย เออ ไป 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 เจอกันนะ เจอกัน เมือแล้วพี่น้อง เข้าไทยแล้วครับอันนี้ เออ นี่มากินเฝออยู่เฝอลานคำพี่น้อง เมืองปากเซครับนี่ ไผมาต้องได้กินนะครับนี่ ร้านเฝอนี่ ร้านดังครับ เฝอลานคำ
นี่น่ะ ไอ้เมนูเพิ่นน่ะ เมนูเพิ่น
มากับไก่น้อยครับ กับบ่าวพร
มาพาเที่ยว
เออ บ่าวพรสาวน้อย
พามากินข้าวเปียก มากินเฝอ
มีแต่สาวน้อยๆ เนาะมาเสิร์ฟ
ฮะ
มีแต่ผู้สาวน้อยๆ เนาะมาเสิร์ฟ
แม่นๆ เป็นตาฮัก สาวลาว
มื้อนี้มันเสาร์
โอ้
เชื่อผมมันเรียนตอนนี้
เฮ็ดพาร์ทไทม์ เฮ็ดยามเขาหยุด ยามเขาหยุด
แม่น พาร์ทไทม์ แบบว่าวันเสาร์อาทิตย์คนก็สิหลายเด้
ตัวสั่งหยังวะนี่
สั่งเฝอ อ้ายว่าอยากกินเฝอ
นั่นแหละ สั่งหยังวะ เฝอหยัง
เฝอซี้นแหละเนาะ ซี้นงัว
เฝอไก่ เนื้อเปื่อยบ่
เฝอหมู บ่ บ่ได้สั่งเนื้อเปื่อย
แน่
อ้ายอยากเนื้อเปื่อยบ่
เออ เนื้อเปื่อย
สั่งมาเป็นเกาเหลาติ
ฮะ
สั่งมาเป็นเกาเหลาต่างหาก
บ่ เอาเฝอเนื้อเปื่อยนี่นะ
เฝอเนื้อเปื่อยบ่
บ่ คันสั่งแล้วก็แล้ว คันสั่งเขาแล้วก็แล้ว
บ่แล้ว คันอยากเปลี่ยนใหม่ก็ได้ บ่เป็นหยัง บ่ต้องเฮ็ดเลย
ฮะ
บ่ต้องเฮ็ด คันอยากก็เปลี่ยนใหม่เลย
เออ เปลี่ยนเนื้อเปื่อยก็ได้ไหม
เอาเป็นเนื้อเปื่อยเนาะ
ของอ้าย
คือกัน เนื้อเปื่อยกัน
เปื่อย เนื้อเปื่อยสองเนาะ
เออ
บ่ใส่ซี้นสด ใส่เป็นเนื้อเปื่อยแทน
แม่น แม่น
ซี้นสดเขาก็ซอยลำบาก
มันซี้นสดก็จะซอย
เออ อยู่ที่ร้านเฝอลานคำพี่น้อง มากินเฝอ เฝอร้านดัง ร้านลานคำ เสี่ยโบก็มาตะขี่ครับ
ก็ถามคน ก็ถามว่าคนจีนหรือคนลาว
ฮะ
คนบ้านเฮานี่ล่ะ ก็ว่าลูกเป็นคนจีน
อ๋อ เขาใส่มาสาม
น้องมาเฮ็ดทุกแค่วันเสาร์อาทิตย์บ่ วันหยุดบ่ ประจำเลยบ่ บ่ได้เรียนหนังสือบ่ จักปี
ไอ้พักยังดี
16
โอ้ คือตัวหน่อยเลย
เอ้า สาวส่ำน้อยเนาะ ยังสาวส่ำน้อย
โอ้ย ใจฮ้อนดีเนาะ กำลังมาซื้อ พักโคกๆ ไอ้วะ
จะได้เห็นอีกแล้ว
เนี่ย เดี๋ยวมันถึง
นะ
ใจขอบใจหลาย
เขากินจังได
กิน
ฮะ
จิ้มบ่จิ้มบ่
โอ้
แม่
อ๋อเอาอันนี้จิ้ม ไอ้นึกว่าใส่ในก๋วยเตี๋ยว
ใส่ได้อีก
นึกว่าเทราดไปเลย
เฮ็ดได้ก็ได้แล้วแต่ว่า
งงงง
เผ็ดเลย
งงอยู่โบว่าเออผมแม่นความพรนะบ่าวพรมาบอกถือพี่น้อง
เออ
เราบ่ได้ตัวหรอกบ่าวพร
เห็นว่าเราบ่มาก็ได้นะเราบ่เคยมาก็ได้บ่
เห็นมาลง
เห็นว่าเป็นคนป่า
สักหน่อยว่าเว้ยเราบ่เคยมากินดอก โอ้ย
เพิ่นมีหลายสา
ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะเฝอลานคำแม่นแซ่บพร้อม
เพิ่นมีหลายสาขาเดะ ที่ข้อยเสิร์ชน่ะข้างในก็มี
นัวเลยเด้อ
อืม
ข้อยว่าสิพาไปข้างในพอดีพ้อปั๊บเลย
จังว่า อ้ายพามากินนี่ติ
อันไหนเนี่ย
ขายของ
จังว่าอยากให้มาลองนะ
ชิ้นเปื่อยเบิดสั่งชิ้นเปื่อยให้เบิดเลย
โอ้สี่ถ้วยเลย
ข้อยบ่ข้อยเอาคือกัน
ต้องคอยเสียบ่
ข้อยเอาข้าวเปียกเส้น
ฮะ
เฮ้ยต้องคอยเสียบ่
เออชิ้น
เออสิ้นเปื่อยสิ้นเปื่อย
เอา เพื่อน
คือกันเบิดหั่นว่ะ
คือกันเบิด
คือกันเบิดเอาโลด
กันเบิดบ่
เออ
กันเบิดสั่งคือกัน มีแต่ของข้อยบ่คือหมู่ข้อยบ่ค่อยมากินเฝอ
อืม เดี๋ยวถามเบิ่งได้ถ่ายเบิ่ง ถ้วยบักใหญ่เลยเนาะ
ชื่อน้ำตาลเขา ที่อยู่ในตัว
นี่อยู่ในถ้วยเนี่ยขาวๆนี่บ่สีชมพูบ่เออ
ไม่ดี หัวกันนะ
นี่ครับเบิ่งดิโอ้ถ้วยบักใหญ่พี่น้อง
ส่วนข้อยส่วนหลายเขาใส่ซีอิ๊วมันสิหอมต่างกัน
อื
เปลี่ยนรสชาตินิดนึง
ม
อ๋อ
ใส่นิดนึง
นัวเลยที่ใส่ซี
เบิ่งดิ
ใส่
น้ำซุปมันนัวแล้ว
มัน
อืม
โอ้
นัวแล้วตอนนี้มันสิเฮ็ดให้มัน มีเนเจอร์หน่อยหนึ่งนะลองเบิ่ง
เอ้ยจังเลย ใส่เครื่องปรุง
ต้องใส่เครื่องปรุงมันครบเด้
โอ้เป็นตาแซ่บแฮง
ตามมัก
พี่น้องเดี๋ยวจะให้เสียบ่มัน ซิมแล้วก็
รีวิวให้เบิ่งนำ
รีวิวบอกพี่น้องนำว่ามันแซ่บบ่นี่ร้านนี้
น้ำเก๊กฮวยบ่น้ำหยังหอมๆชาบ่น้ำชาบ่
เก๊กฮวยอีบ่หวาน
แต่ว่าเขาเฮ็ด
น้ำหยังวะ
น้ำซ่าน้ำซ่า
เป็นบ่หวานมันหอมซื่อ
ใช่
เอาเบิ่งเป็นจั่งใด
มาเลยเพื่อนพี่น้อง
เออ
คุณล่ะ เอ็นไปเปื่อยไหม
เออเอ็นไปเปื่อย
สุดยอดแห้ง ผมกินมาใส่พริกเด้อกินเผ็ดบ่ได้
อืม
ละลายในปากเลยครับ
อืม
ละลายในปากอยู่บ่
เป็นไง
นุ่มๆเนื้อบ่เหนียวเด้อ
แซ่บบ่
แล้ววันนี้เอ็นได้ป่ะเนี่ย
เออ
เอ็นแก้วเฮือนเนี่ย เห็นบ่
โอ้สุดยอดเลยเอ็นแก้ว
นี่คือเอ็นหยังนี่
ฮะ
นี่เอ็นแก้ว
แก้ว
เอ็นแก้วเอ็นแก้วเอา
บ่ อืม บ่ต้องยำ
อืมละลายในปาก
นิดๆเลยอืมดี
ละลายในปากเลย
แบบเปื่อยเอ็นน่ะ
เออโอเค
เนื้อเปื่อยเนาะเปื่อยสมชื่ออยู่เนาะ
ยกนิ้วโป้ดิกันว่าแซ่บยกนิ้วโป้ดิ
เพราะว่าเนื้อเปื่อยมาแล้วยำบ่ขาดนะ
เออ
เดี๋ยวมึงเสียนเพิ่นบาดนี้
ได้เนื้อเปื่อยมาบ่ขาดนี่กินเนื้อเปื่อยนำ
เส้นกับเส้นทั่วไปนะครับมันมีไม่เสีย
เออตอน
ตัวเอ็น
มึงเย็นกับน้ำซุปเนาะ
อืม
ครับมาฮอดหม้องเก่าครับ <laughs> นี่
จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ครับ บ่าวพรเราก็ออกมาส่ง เฮาฮอดหม้องขึ้นรถเนาะพี่น้องเนาะ
ก่อนจะมาส่งไปเที่ยวที่ไปเที่ยวเสก่อน
เออก่อนที่มาส่งเพิ่นก็พากันไปในเมืองปากเซก่อนครับพี่น้องไปกินเฝอ ร้านลานคำ เที่ยวตลาด ยังก็ดาวเรือง
ดาวเรื่อง
เฮาก็ ขอบคุณเพิ่นครับบ่าวพรกับสาวน้อย เป็นไกด์เฮาครับ ในทริปนี้ พาไปพามาอยู่นี่แหละพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวถ่ารถก่อนครับจักคราว เดี๋ยวจะสิออกไปต่อเขตช่องเม็กพุ่นละครับ สิ ขึ้นรถเมื่อบนเลยครับพี่น้อง โอ้เสียโบ
เดี๋ยวรอบหน้าเฮาไปตะลุยตลาดดาวเรืองมัน
เออ
ไปอีกหลายหมองครับอีกหลายหมองที่อยากไป
บ่าวพร เพิ่นก็ ยากนำอยู่นี่ 2-3 มื้อเด้ <laughs> บ่าวพรสาวน้อยพู้นนั่งท่ารถง่อยอยู่พู้น ขอบใจครับขอบใจ เพิ่นเสียสละเวลาเพิ่นเนี่ยพี่น้องเพิ่นเขามานำไปสู่ป่าก็ยังบ่ได้ไปอยู่ เขาสู่ป่าอยู่ไส
อันอยู่หน้า
ฮึ แม่นอยู่บ่ โอ้บ่แม่น บ่แม่นแม่นเด้อ สู่ป่าอยู่หน้าครับ ก็บ่ได้ไปครับยากนำผมกับนี่แหละเสี่ยโบ้นี่นะครับ โอ้ไปขึ้นนอนอยู่โฮมสเตย์เมื่อคืนนี่ดีหลายเมื่อคืนนี่ นอนหลับดีหลายเมื่อคืนนี่
โอ้โห
รับดีหลายจนบ่รู้จักว่าเจ้าของปวด
เออ
โอ้ยบ่ฮู้เลยเออ
โอ้ แปลกจนสั้นนี่ว่ะ
เสียโบก็นอนดีเออ หลับเงียบเงียบจิ๊บ บ่ได้ มีเสียงรบกวนนะเออ
อยู่หน้าอ่างผาเขาก็มาหาไปจูบป่า
ฮะ
อยู่หน้าข้างกันเขามาหาไปจูบน้องเขา เขาไม่จัก
มาส่วน
เขาไม่จักเขามาส่วนไปจูบ
เขามาส่วนมื้อใด
ฮะ
ส่วนมื้อใด
เขาส่วนหมู่บ้านนี่พอเดี๋ยวหมู่บ้านก็ได้ไปจูบก็ได้
บอกเขาว่าบ่ว่างว่าติ ข้าเวียกอยู่ก็ว่าข้าเขานำเที่ยวนักท่องเที่ยวอยู่เนาะเออ เดี๋ยวรถมาจังเบิ่งอีกทีนึงพี่น้อง <laughs> หารถอยู่นี่นะแหน่กุญแจรถดิพ่อน
โอ้ยยังเบิด มาเบิดที่ทำมาจะกุญแจรถ เจรถ
นี่ดิ
บ่มี
คันนี้บ่มี
บ่โอ้
รถต้องถอดกุญแจ
ไปไปเด้อไปเด้อขอบใจหลายเด้อ
โชคดีว่ะ
น้อยน้อยใจหลาย
ไปเด้อครับผม
เออ บายบายบายเออ
ไปเดี๋ยวมาเที่ยวไหม
เจอกันเจอกัน ต้องจะไปครับ ต้นเท่าไหร่ไป
300
100,000บ่
แอน
มือกันโอเคครับ จริงเหรอ เราไปหับอีกเลยนี่
เออ
โอ้นี่ครับ
ไปทำอีกก็ค่อย นับนี้
ไอ้เฮาเมื่อกลับ2 เมตรคนนะพี่น้อง ออกเมื่อแล้วพี่น้อง เขาไทยแล้วครับบาดนี้ ไทยแล้ว โอ้เจ็บขาเจ็บขา ขาเสียหัวเมื่อบางกันบาดนี้
โอ้ ตกใจเหมือนกัน Welcome to Thailand.
เออ